ครม.ไฟเขียว อนุมัติ สาม โครงการ โดยใช้วงเงินจากพระราชกำหนดกู้เงินช่วยเหลือประชาชน คุณรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เปิดเผยว่า คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบผลการพิจารณา คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ สาม โครงการเพิ่มเติม จากที่อนุมัติไปแล้วรอบแรก ห้า โครงการ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ โดยใช้วงเงินตามพรบเงินกู้ ที่ให้อำนาจกระทรวงการคลัง กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท ในส่วนของการฟื้นฟูเศรษฐกิจ วงเงิน สี่แสนล้านบาท ซึ่งวงเงินของการอนุมัติครั้งนี้คือ สี่พัน ล้านบาท สำหรับ สาม โครงการที่อนุมัติได้แก่ หนึ่ง โครงการอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น เพื่อบำรุงผู้สูงอายุที่ภาวะพึ่งพิงของกระทรวงมหาดไทย ในวงเงินไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านบาท เพื่อจ้างประชาชนในพื้นที่ ปฏิบัติงานเป็นอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น เป็นระยะเวลา สิบสอง เดือน ระยะเวลาดำเนินการคือ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะช่วยเหลือให้ประชาชนเพิ่มรายได้ พื้นที่เป้าหมาย โดยใช้งบประมาณ เก้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาท เพิ่มการจ้างงานให้แก่ประชาชน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด คน เกิดนักบริบาลเป็นอาชีพใหม่ในท้องถิ่นได้ โครงการที่สอง โครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย วงเงินไม่เกิน สองพัน ล้านบาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดการจ้างงานในทุกตำบล ตำบลละสองคนทั่วประเทศ รวมเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบ คน เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจ มากกว่า สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท โดยจะกระจายลงพื้นที่ โดยจะให้ดำเนินการเป็นแบบฐานข้อมูลบูรณาการ หรือ Database มีระยะเวลาดำเนินการ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ คือการเพิ่มการจ้างงาน ตำบลละสองคน ใน เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบลทั่วประเทศ อัตราจ้างอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ระยะเวลาจ้าง สิบสอง เดือน สาม โครงการเฝ้าระวังแนวกั้นไฟ สร้างรายได้ให้ชุมชน ของกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วงเงินไม่เกิน สองร้อยสี่สิบหก ล้านบาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดการจ้างงานและสร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ เก้า พันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน โดยจะได้รับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำตามมาตรฐานกรมบัญชีกลางอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อวัน เฉลี่ย สามสิบ วันต่อเดือน ทำหน้าที่เฝ้าระวังและลดความเสี่ยงที่จะเกิดจากไฟป่า และเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาไฟป่า ในระยะเวลาดำเนินการระหว่างเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับของโครงการนี้ คือการสร้างรายได้ให้กับประชาชน รวมแล้วทั้ง สาม โครงการ มีการจ้างงาน สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน สำหรับโครงการจ้างงาน เพิ่มรายได้ จะทยอยเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของครม.ทั้งนี้จะทำแพลตฟอร์มรายงาน บันทึกข้อมูลต่างๆของการจ้าง ภายใต้พรก.กู้เงิน เพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนของผู้ที่ได้รับโครงการ ดูจบแล้วกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย จะอัปเดตข่าวแบบด่วนๆ